สวัสดีน้องๆชาวโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาทุกคนนะคะ พี่ชื่อพี่โอปอหรือนางสาวเกษราพรคองแก้วเนาะ จบไปเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนาะ ก็ประมาณ สาม ปีละ ตอนนี้พี่กำลังจะขึ้นชั้นปีที่สามเนาะ อ่า ตอนนี้พี่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาที่พี่เรียนก็จะเป็นสาขาภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศ อ่า สังกัดอยู่ในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ส่วนพี่นี่คือเรียนภาควิชาสังคมนะ ส่วนคณะมนุษย์ก็จะเป็นพวกวิชา อ่า ภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน อะไรอย่างนี้ออกไปเนาะ แล้วก็ <coughs> วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำเรื่อง สาขาวิชาพี่คือ เรียนยังไง เนาะ เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็คือสาขาพี่เนี่ย เดิมทีแล้ว แยกตัวออกมาจากคณะวิทยาศาสตร์ ตอนที่เริ่มเดิมทีจะเป็นแค่คณะภูมิศาสตร์เฉยๆเนาะ แล้วทีนี้อาจารย์ อาจารย์หัวหน้าสาขาท่านได้ทำการย้าย มาเปิดสาขาใหม่เนาะ พี่ก็ ตอนนั้นไม่รู้เรื่องหรอก แล้วก็เออมามาสอบแล้วก็ติดเออโอเค แล้วใน การเรียนการสอนของที่เนี่ย คือ พี่รู้สึกว่าถึงแม้พี่จะเป็นแค่ราชภัฏแต่ คือการเรียนการสอนพี่ไม่เข้มข้นไม่ต่างจากพวกอ่ามหาวิทยาลัยที่แบบอื่นๆเนาะ เออ ก็การเรียนการสอนพี่ก็จะมี หลายอย่างก็พวกเทคนิคทางภูมิศาสตร์ ธรณี เอ่อ ภูมิอากาศวิทยา เอ่อ ประเทศไทยเชิงวิเคราะห์เนาะ ภูมิศาสตร์การเมือง อันนี้คือวิชาที่พี่เรียน และอันนี้ยังไม่รวมย่อยนะ คือมันเยอะ เพราะว่า เรียนมาก็จะสามปีแล้วพี่ก็โอเค หลงลืมบ้างก็โอเค ขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็วิชาอีกวิชาหนึ่งที่ พี่เรียนแล้วพี่รู้สึกชอบก็จะเป็น ด้านของเรื่องเทคนิคหรือโปรแกรมด้วยความที่ว่าสาขาพี่เนี่ยมันเป็น มีคำพ่วงท้ายมาของคำว่าภูมิสารสนเทศ มันก็เลยต้องเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วย ก็จะมีคอมพิวเตอร์ก็จะมีพวกโปรแกรมที่ต้องใช้ในการเรียนเนาะ ของพี่ก็จะเป็นโปรแกรม ArcMap ก็คือโปรแกรมเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วคือมหาลัยเขาจะ พี่ไม่รู้อะแต่มหาลัยอื่นๆพี่ไม่รู้เรียนไหมแต่มหาลัยพี่อะคือเรียนข้นมาก คือทุกคนอะ จบไปอะก็คือต้องได้ไอไอตัวเนี้ยไอโปรแกรม ArcMap อะคือถ้าน้องน้องคนไหนสนใจ หรืออยากศึกษาก็ลองไปค้นดูโปรแกรม ArcMap เนาะ เออมันก็จะเรียนพวก การดิจิทัลข้อมูล อ่า การแปลภาพ การแปลภาพจากดาวเทียม การอ่านค่าจากดาวเทียม การแปลความหมายจากดาวเทียมว่าไอไอ ไอพื้นที่เนี้ยความหมายของพื้นที่เนี้ย ไอ ดาวเทียมตรงเนี้ยมันอยู่พิกัดที่เท่าไหร่เนาะก็เหมือนกับเราใช้ปุ่อ่า Google Map อะเออเราอยากรู้ว่าตรงไหนเราก็ search ไปใช่ปะแล้วก็หาว่าตรงนั้นอยู่ตรงไหนมันก็จะมีเลขพิกัดบอกเนาะอันนี้คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรเบสิกของการใช้โปรแกรมใช่ปะแต่ของพี่มันก็จะมีแบบยากขึ้นเนาะแล้วก็ไอเรื่องเรียนเนี่ยก็คือเออโอเคมันรู้คร่าวๆแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเรื่องของเรื่องของอ่าการจบไปทำอะไร ก็สาขาพี่อะด้วยความที่ว่ามันตำแหน่งงานมันว่างเยอะนะอันนี้ไม่ได้ว่าเอ้ยว่างจริงเหรอเฮ้ยมาเรียนจริงเปล่าอะไรเงี้ยว่าซื้อสาขาพี่มันว่างจริงๆ <laughs> คือบางที่นี่คือแบบไม่มีคนเลยแต่บางบางที่มันก็มีเนาะเออคือสาขาพี่อ่ะมันทำงานได้หลายรูปแบบเว้ยแล้วแบบจะทำงานเอกชนก็มีรัฐบาลก็ได้เอกชนเนี่ยมันจะเป็นเอกชนที่พี่รู้จักก็จะเป็นเครือของจิด้าคือถ้าใครอยากรู้จักอ่ะอ่าก็พิมพ์ไปว่าคำว่าจิด้าเนาะจิด้าใน Facebook ก็มีนะเขามีแฟนเพจให้ติดตามคำว่าอ่าจิด้าพี่จำชื่อของเพจใน Facebook ไม่ได้พี่ก็ติดตามอยู่เนาะมันเป็นเพจที่ทำแบบพี่ถือว่าเพจนี้มันดีอ่ะเออลองไปหาดูแล้วกันมันจะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับทางภูมิศาสตร์อะไรอย่างนี้เขาจะมาเออโพสต์ลงให้เราได้ติดตามกันเนาะแล้วก็เออเรื่องการทำงานอันนี้ได้ของเขาเรียกว่าเออได้ของราชการเนาะก็จะเป็นเราสามารถทำงานที่กรมผังเมืองกรมพัฒนาที่ดินกรมทางหลวงเอ่อกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกรมทรัพยากรทางธรณีเอ่อแล้วก็อีกหลายๆที่อ่ะเออถ้าจะว่าลองมาเรียนก็จะรู้เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือคร่าวๆที่เอ่อสาขาพี่ที่อยากจะแนะนำเนาะว่าเอ้ยเรียนยังไงแต่ <laughs> ถ้าใครสนใจอ่ะก็ติดตามพี่ได้นะก็ Facebook ก็ลองขอจากพี่ดาเขาเออพี่ก็ชื่อ Facebook ก็ตามชื่อจริงพี่เลยแล้วก็ส่วนเบอร์โทรก็ถ้าใครอยากได้หรือสอบถามไลน์ก็มีก็ลองขอที่พี่เขาได้เพราะว่าเออพี่ก็มีอะไรอย่างงี้เนาะสำหรับน้องๆม หกคนไหนอ่ะที่ยังไม่มีที่เรียนหรือตัดสินใจก็ลองเอาสาขาเนี่ยไปคิดทบทวนดูแต่พี่ไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่มีทางเลือกแล้วมานะคือน้องลองคิดก่อนว่าเอ้ยที่น้องเรียนอ่ะน้องชอบไหมไอไอสาขาเนี่ยคือไม่ได้มาแล้วมาแบบนั่งชิลคือแบบมันมาแล้วมันข้นอ่ะเออไอที่คิดว่าจะหนีวิชาอังกฤษคณิตนี่ไม่ต้องไม่ต้องเออไม่ต้องดีใจนะเอ้ยอีสาขานี้ไม่มีมีแต่ว่าเป็นสาขาแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรคือวิชาที่ไม่ไม่ใช่วิชาหลักอะคือเป็นวิชารองๆเพื่อให้มีทักษะในการเรียนเฉยๆเนาะ แล้วก็ขอฝากสาขาภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศไปด้วยเนาะ เออ ถ้ามีโอกาสวันหน้าฟ้าใหม่ <laughs> พี่ก็อาจจะได้เข้าไปหาน้องๆบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้ามาจากโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาเจอพี่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุนทรนทาก็ ทักทายได้นะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่จะแอดเข้าปีนี้นะ เออ ลองคิดลองตัดสินใจดีว่า สาขาเนี้ยมันดีหรือเปล่า เราชอบจริงๆไหม ไม่ใช่ว่าเอ้ยเรียนไปแล้วเอ้ยต้องซิ่วมันจะเสียเวลาเราเนาะ เออ ก็ลองคิดดีๆ สำหรับวันนี้พี่ก็ <laughs> มีเรื่องจะฝากไว้แค่นี้ แล้วก็ อ่า ไว้คุยกันเนาะ ถ้าสนใจจริงๆ แล้วก็ อ่า วันนี้พี่ก็ไปละ บ๊ายบาย